สวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยเช่นเดิม เปิดคลิปมาก็จะเห็นน้องกาแฟเพิ่นดึงข่าเนาะค่ะ ช่วงนี้ข่าก็เริ่มออกค่ะ หน่อข่าอ่อนเนาะค่ะ ก็สิพาเพิ่นมาดึงข่าอ่อนค่ะ มาเปิดโลกใหม่เนาะค่ะ ให้เพิ่นเรียนรู้การใช้ชีวิตประจำวันเนาะค่ะ นี่ข่าอ่อนก็หลายอยู่ค่ะ พอได้ต้มได้แกงได้ต้มแจ่วอยู่พี่น้องนี่ เสร็จแล้วก็ให้น้องหอบค่ะ อันนี้คือบรรยากาศในสวนเนาะค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ ของครอบครัวค่ะ นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเฮาค่ะ ฝนตกมาใหม่ๆ หน่อข่าก็สิออกมาให้เฮาได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักกินหน่อข่าคือลำไยเนี่ยพี่น้อง นี่เฮาจะเอาไปปอกกินกับแจ่วกับป่นเนาะค่ะ ออกยังบ่ทันหลายปานใดค่ะ พอได้กินอยู่ค่ะ อืม บักม่วงก็ดกดกพี่น้อง พู้นน่ะ กล้องอาจสิส่ายแหน่เด้อค่ะจักหน่อย ขออภัยในความส่ายของกล้องนะคะ โอ้ย คนน้อยก็หอบเหี่ยสะเหี่ยซายพี่น้อง <laughs> เนาะค่ะ อ้าว ไปหอบไปลูกหอบไป จ้ะ เฮาก็สิเอาข่าไปปอกเนาะค่ะ ปอกข่าอ่อนไปกินกับน้ำพริก น้ำแจ่ว น้ำป่นก็ว่ากันไปเนาะค่ะ ใส่ต้มปลาต้มไก่ก็ว่ากันไปค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็คิดคอนเทนต์บ่ออกก็ถ่ายบรรยากาศบ้านๆไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามนำแหน่เด้อจ้า เอาไปไสเนาะคนน้อย <laughs> แม่ว่าให้เอามาปอกพี้ ย่างไปทางใดล่ะบาดนี้ อืม ให้เฮาสิมาปอกเนาะค่ะ ให้คนน้อยเพิ่นลองปอกข่าเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นก็ปอกเป็นอยู่ดอกค่ะ เพิ่นปอกหลายเทื่อแล้ว อืม ปอกไปนำร้องเพลงไปนำเด้อพี่น้อง แต่ว่าลำไยบ่ได้เปิดเสียง เพราะว่ามันมีเสียงข้างนอกรบกวนเนาะค่ะ มันเฮ็ดให้ฟังบ่ค่อยชัด ก็สิปอกไปจนแล้วเนาะค่ะ ข่ายอดข่าอ่อนๆ ช่วงนี้ก็สิแซ่บเนาะค่ะ มันเป็นข่าใหม่เนาะค่ะ ชุดแรก อืม ลำไยก็ปอกบ่ค่อยเป็นปานใดดอกพี่น้อง ปอกไปตามยถากรรมนี่ล่ะค่ะ ปอกไปคือความเข้าใจ ปอกจั่งใดก็ปอกไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่มันได้กิน นั่นแหละ มีคนอยากเข้ากล้อง <laughs> เมนูข่าอ่อนนี่พี่น้องกินกับหยังแหน่ค่ะ กิน เอาไปทำอะไรกินบ้าง เอาไปนึ่งใส่ปลาคือกันบ่จ้ะ หรือจั่งใด หรือเอาไปกิน เอาไปลวก ไปตำแจ่ว กินกับแจ่ว กินกับป่น ไผมักเมนูหยังแหน่ค่ะ เกี่ยวกับยอดข่าอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ได้อยู่กำหน่อยหนึ่ง คือเราซื้อเขาสิบบาทล่ะค่ะ ได้ส่ำนั้นล่ะ <laughs> แต่มันเป็นข่าที่เรา ของเราเองเนาะค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลง ลมพัดวีวี ช่วงนี้ก็อากาศหนาวหนาวพี่น้อง จักมัน